เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ m โมบ i i k c h anel n ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Identity f i g h t อีกแล้วนั่นเองนะครับผมในวันนี้ผมจะเริ่มทำการรีวิวสกินโปรเจกต์ดันกะระปะนะครับผมจะเริ่มกันที่สกินทองกันก่อนและสกินทองไม่ใช่ของใครอื่นฮะเป็นของยาใหม่เลข26ฮะโดยมีชื่อชุดสกินว่าโมโนคูมะนั่นเองนะครับผม โดยในวันนี้ผมจะเล่นสกินทองรวมกับท่าของเครื่องประดับเพชรไปด้วยนั่นเองฮะโดยรูปร่างหน้าตาของสกินระดับสีทองเนี่ยจะเป็นเจ้าหมียักษ์นั่นเองฮะด้านหนึ่งเป็นสีขาวด้านหนึ่งเป็นสีดําแล้วก็ท่าของอาวุธของเขามีการเปลี่ยนแปลงไปฮะจะเป็นเหมือนคอร์สปอนแล้วก็มีลวดหนามเนี่ยพันอยู่รอบๆนั่นเองคะอย่างที่ผมบอกฮะเราจะนําท่าของเครื่องประดับเพชรหรือเครื่องประดับซปเปอร์เอปด้วยนั่นเองโดยเครื่องประดับนั่นก็คือเครื่องมินิสล็อตแมชชีนนั่นเองฮะ ซึ่งผมบริการอัปเกรดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองโดยการอัปเกรดเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงเอฟเฟกของลูกระเบิดเมื่อเวลาระเบิดฮะรวมถึงทางด้านเก้าอี้จรวดหรือล็อกเก็ตแชร์เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบไปด้วยและเพื่อเพื่การรอช้าเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในเกมพร้อมๆกันเลยครับผมและตอนนี้เราเข้าไปอยู่กันในเกมที่เรียบร้อยฮะนี่คือรูปร่างหน้าตาเต็มๆของเจ้าบีน้อยโมโนคุมาและก็เครื่องระดับของเขานั่นเองฮะ เดี๋ยวเราจะหาผู้รอดชีวิตกันก่อนตรงนี้ไม่มีสกิลหูเกิดขึ้นนะฮะจุดเด่นของเจ้ามีน้อยมโคุมะหรือ,อยามาเลกิซิสหกนั้นคือการวางระเบิดแบบตั้งเวลาได้นั่นเองตรงนี้มีสกิลหูเกิดขึ้นฮะจะมีใครอยู่ตรงนี้แล้วเจอรอยเท้าอยู่ด้านหน้าฮะเหมือนจะเป็นทนางพิเศษฮะหรือนักบวชสาวเข้าประตูวัดกอบมีอาการติดสตันเล็กน้อยฮะผับไปกันไปทำลายแผ่นไม้กันไปก่อนฮะวิ่งอยู่บิรวณด้านหน้าเจ้ามีน้อยมโุคุมะปาทางด้านของลูกระเบิดดักไว้ก่อน แล้วพิเทษจะทำยังไงยังวิ่งวนกันอยู่วางลูกระเบิดรัวๆสำหรับโมนโนคุมาแล้วมากใกล้ๆแบบนี้รถตีไปก่อนหนึ่งทีฮะได้รับอาการบาดเจ็บไปแล้วหนึ่งครั้งแล้วก็รวมถึงโดนลูกระเบิดไปด้วยฮะโมโนคุมาไม่รอช้าป่าระเบิดแบบตั้งเวลาได้ฮะอยู่บริเวณด้านหน้าแล้วรอยเท้าชัดเจนมากๆตรงนี้มีไม้อยู่ด้วยกันสามแผ่นพิเศษวิ่งวนแล้วโดนระเบิดไปเรียบร้อยแล้วฮะเป็นคนแรกอย่างรวดเร็วฮะโดนจับขึ้นมาก่อน แล้วจะจับน้าเก้าอี้บริเวณตรงนี้บอกเลยว่าเมื่อจับด้าเก้าอี้แล้วจะมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านของรูปแบบเก้าอี้หรือล็อกแชร์ไปด้วยฮะโมโนคุมาตั้งเวลาไว้40ิวินาทนีแล้ววางลูกระเบิดแบบตั้งเวลาไว้แบบรัวๆเลยครับผมตรงนี้วางไว้ประมาณสัก4 5หลูกนะฮะจะมีใครเข้ามาช่วยหรือเปล่าแล้วมีสกิลหูอยู่ใกล้ๆฮะเดินวนเดินเช็คกันก่อนสำหรับโมโนคุมาแล้วเดินฉีกมาทับลายทางน้านแผ่นไม้มีการช่วยกันไปเป็นที่เรียบร้อย โมโนคูบาเจออีกแล้วเป็นพิเศษนะปวดสามแล้วจะียังไงนะวางละเบิดรุวๆแล้วโดนระเบิดไปอีกแล้วแล้วยังไงใกล้ๆแบบนี้มีน้อยไม่รอช้าแล้วตกไปอีกหนึ่งครั้งครับผมถึงแม้จะมีผลของไทยนะฮะแต่บอกเลยว่าไม่รอดแน่นอนมีน้อยโมโนคูม,มาหะไล่ตามรอยเลื่อยกันต่อแล้วล้มอยู่ตรงนี้จับหิ้วขึ้นมาก่อนนะเากาอีไม่ได้ไกลกันมากฮะแล้วก็เดินมาบอกเลยว่าเรียบร้อยแน่นอนฮะเป็นเฟสที่2ฮะ เปลี่ยนแปลงรูปแบบเก้าอี้ไปอีกหนึ่งครั้งนะครับผมวางระเบิดกันก่อแล้วฮะสารบโุญโนกุมะหรือว่ายาหมายเลขยี่สิบหกต้องบอกเลยว่าเป็นตัวที่โซนเก้าอี้ได้ค่อนข้างดีมากๆหลายๆคนอาจจะมองว่าเป็นการเฝ้าเก้าอี้ฮะแต่ด้วยความสามารถบอกเลยว่าการโซนเก้าอี้แบบนี้ไม่ได้น่าเกลียดอะไรเลยนะฮะตรงนี้มีนักบินกองทัพแล้วิ่งเข้ามาในดงระเปิดแล้วจิงปืนเข้าไปเลยะฮะโมโนคุมะเจ้ามีน้องเราติดสตันแล้วจะไล่าตามกันต่อแลวครับผม ตรงนี้มากันเยอะเหลือเกินแลน้วนักบวชสาวยังไงฮะยังวิ่งวยกลับมาส่วนเพื่อนร่วมทีพยามยจะบล็อกดาเบรแล้วพิการฉีดน้ำหอมตรงนี้ฮะโมโนคุมะหวางระเบิดลัวๆัวแล้วโดนสตันไม้ไปหนึ่งทีฮะจะมีน้องของเราฮะโมโนคุมะไม่สนใจอะไรทั้งนั้นฮะน่าจะเลือกเอาทาน,น้าของนักบวชสาวหรือพิเศษกันต่อนะครับผมเพราะว่าจะเป็นเฟสสุดท้ายที่เขากำลังจะตายนั่นเองตรงนี้วางระเบิดลัวลวกระโดดข้ามหน้าต่างตางกันมาก่อน ทางด้านนักบ,บวชสาวสร้างว่าตูหวามแล้วตามเข้ามาอีกหนึ่งครั้งครับผมโมโนคูมา ok จะเก็บได้หรือเปล่ากระโดดข้ามหน้าตากระโดดตามกันมาโอ้โหต้องบอกเลยฮะว่าน่าจะเอาตาเป็นคนคนแน่นอนฮะสำหรับเจ้าหมีน้อยโมโนคุมา ok <c oughs> ของเราว,วางระเบิดกันไปแต่ยังไม่โดนฮะด้านหน้ามีคนพยายามจะดักและปาระเบิดไปกันด้านแล้วเรียบร้อยแล้วครับผม <c oughs> นักบ,บวชสาวหรือพิเทของเราฮะตายแน่นอนแล้ววางระเบิดไล่เพื่อนโรกทิ้งของออกไปก่อนด้วยฮะ จับฮิวขึ้นมาแล้วล็อกเก็ตแฉะอยู่ตรงนี้ฮะเมื่อจับด้าเป็นเฟสสุดท้ายเนี่ยมันจะมีกระสวยโอกาสที่มีการประกอบล่างแล้วก็จะบินไปอยู่บริเวณด้านบนด้วยนั่นเองนะครับผมจะเป็นประมาณนี้นั่นเองโอเคฮะเดี๋ยวเราจะไล่กันต่อแล้วรอยเท้าชัดเจนมากๆอยู่บริเวณไม้3แผน่น ปาระเบิดเช็คกันไปก่อนนะครับผมจะเป็นใครที่อยู่แถวนี้แล้วเมื่อจะเจอรอยเท้าตรงนี้เป็นราชินีนุหอมแล้วจะกลับมาแล้วก็ตบเข้าไปเรียบร้อยแล้วครับผมโอ้โหแล้วต้องบอกไว้เลยว่าเครื่องถอดรหัสนี้เสร็จไปแล้ว3มเครื่องนะฮะเหลือเพียงแค่2ฮะจริงๆเก้าอี้ใกล้ๆก็มีนะฮะแต่ว่ามันค่อนข้างจะดักยากอยู่เหมือนกันมีน้อยกวาโนบามะเลือกที่จะฉี่มาที่เก้าอี้ไกลเอาไว้หน่อยฮะแล้วเครื่องถอดรหัสเครื่องไซเฟอร์เหลือเพียงแค่เครื่องเดียวและะ้ว มีน้อยต้องทำการโซนเก้าอี้อีกแล้วนะครับผมวางระเบิดรัวๆตรงนี้แล้วสกิลหูมันก็เกิดขึ้นกันอยู่ฮะแล้วตรงนี้เหมือนจะเห็นรอยเท้าเป็นเพอร์ฟูเมอร์อีกหนึ่งคนฮะพยายามจะเข้ามาช่วยเหลือวพทีมเจ้ามีน้อยเป็นนุมขกดระเบิดกันไปก่อนนะแล้ววางลูกระเบิดแบบ2วินาทีแบบรัวๆแล้ว,ลวลมีการช่วยกันขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยมีน้อยไล่ตามจี้ตู่กันมาพยายามจะบอกให้กับเพื่อนร่วมทีมแล้วโนกตตกบไปหนึ่งเทียเป็นเพอร์ฟูเมอร์ชุดสีดำนะครับผมเจ้ามีน้อยไม่รอช้าไล่ตามท่าเ้าเพอร์ฟู แล้วพยายามจะเข้าทางด้านของโรงงานใหญ่นั่นเองฮะมีน้อยไม่สนใจไล่ตามกันมาก่อนวางระเบิดลัวๆแล้วอย่าลืมนะมันเหลือแค่เครื่องสุดท้ายแล้วด้วยนะฮะพยายามมองไปที่เครื่องแล้วเหมือนจะมีเครื่องสั่นๆกันอยู่แล้วเจ้าวีน้อยต้องทําการเทเลพอร์ตกันไปเลยเจอกับโคดิเดเตอร์หรือนักบินกองทัพวางระเบิดรัวๆแล้วรูปไปเลย2คนนะโอ้โหระยะระเบิดค่อนข้างจะรุนแรงเหลือเกินนะจับด้านเก้าอี้เป็นเฟสแรกครั้งแรกสำหรับนักบินกองทัพครับ แล้วอีกหนึ่งคนอยู่ตรงไหนสกิลหูมันอยู่ใกล้ๆฮะต้องเดินหาก,กันก่อนมีหรือเปล่าอยู่แถวนี้ได้ยินเหมือนจะมีเสียงฮะแล้วก็วางระเบิดเพื่อความชัวร์กันไปก่อนนะฮะตั้งเวลาไว้ที่4ี่สิวินาทีวางลวนลวแล้วลวางสกิลสอกไปด้วยเป็นระเบิดแบบกดระเบิดเวลาได้นะะั่นเองคะสกิลหูมันใกล้มากๆเลยฮะแล้วเหมือนจะได้ยินเสียงกัซิกอยู่ตรงไหนแล้วอยู่ตรงนี้ล่ะเจอราชิดีนล้หอมแล้วตบรวบวไปอีกหนึ่ง ส่วนทางด้านของโปรเฟเมอร์ชุดสีดำมีการลุกขึ้นมาแล้วไปช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีมมีน้อยบอดูคุม,มากดระเบิดไปอีกหนึ่งรอบฮะอยู่ตรงไหนรอยเท้าชัดเจนมากๆโอ้โหต้องบอกเลยว่าปาร์ตี้นี้ช่วยกันดีจริงๆนะฮะจะมีน้อยมอโนคุม,มาฮะเลือกที่จะมาจับโฟร์ฟูเมอร์ชุดสีขาวนะครับผมเพื่อไปนั่งเก้าอี้เป็นเฟสที่2นั่นเองจับพิวขึ้นมาก่อนฮะตรงนี้มีเพจไมาก,กันอยู่จะมีใครรอข้าไปหรือเปล่าแล้วเบื่อจะไม่มีฮะจับดัางไปเลยเป็นเฟสที่2นะฮะ แล้วสกิลหูมันขึ้นแบบนี้ฮะจะมาช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีมหรือเปล่าจะวีน้อยของเราฮะต้องไปทําการวางระเบิดกันก่อนนะครับผมเพื่อโซนบริเวณเข้าอี้นั่นเองฮะต้องมีใครรอช่วยแน่นอนอยู่แล้วฮะเพราะว่าสกิลหูมันเกิดขึ้นอยู่นั่นเองะแต่ตอนนี้ตั้งเวลาระเบิดเรียบร้อย40วินาทีพร้มอมกับระเบิดแบบกดแล้วมีการช่วยกันไปแล้วด้วยอยู่ใกล้ๆเราทำการกดระเบิดีหนึ่งครั้ง แล้วรั่วไปอีก2คนฮะโมโนกุมา ok จับคอรดิเนเตอร์มาเลยนะครับผมจับนั่งมัตตาสั่งอยู่ที่กระสวยอวกาศตรงนี้นะครับจะได้อีกหนึ่งเฟสแล i, ้วเพิร์ฟูเบอร์ชุดสี่ขาอยู่ไหนละฮะเมื่อสักครู่มีทนาของสกิลหูเกิดขึ้นมาแวบหนึ่งฮะแต่ว่าเดี๋ยวเราวาทานาของระเบิดโซนตัวอี้กไปก่อนนะฮะสกิลหูหายไปเดี๋ยวเราเช็คกันหน่อยแล้วมีสกิลหูเกิดขึ้นแถวๆนี้ฮะ น่าจะจะหลบอยู่แถวบริเวณโรงงานหรือเปล่าแล้วสกิลหูหายไปฮะอยู่ไหนกันเออแล้วเห็นแล้วครับผมเพอร์ฟูเมอร์ชุดสีขาวพยายามจะไปช่วยโคออร์ดเนเตอร์หรือนักบินกองทัพป่าละเบิดกันไปตรงนี้มีการรักษากันอยู่แล้วกดระเบิดไปเลยแล้วเรียบร้อยฮะรวมไปอีกสองคนนะครับผมเป็นเ e อร์ฟูเมอร์ทั้งคู่เลยฮะมีน้อยมาดูมัไม่รอช้าจับเพอร์ฟูเมอร์ชุดสีขาวขึ้นมาก่อนแล้วจับนั่งมัตาตาสัตรงนี้บอกเลยว่าบินไปดวงจันทร์แน่นอนฮะปิดกระสวยเรียบร้อยแล้วบินไปแล้วฮะ และนี่คือเอฟเฟกของเครื่องประดับเพชรหรือว่าเครื่องประดับซูเปอร์เอสนั่นเองคะมองหาอีกหนึ่งคนนะครับผมจะอยู่ตรงไหนแต่วางระเบิดโซนกันไว้ก่อนเผื่อเขามาช่วยเหลือกันนั่นเองคะวางรัวรัวแบบนี้บอกเลยว่าลอดยากแน่นอนนะสำหรับท่านผู้อเนเอร์าะจะอยู่ตรงไหนเอ่ยไม่เห็นเครื่องสันส่นๆด้วยนะฮะมีสกิลหูเกิดขึ้นแถวๆนี้นะครับผม สำหรับระเบิดนี่อย่างที่บอกฮะเราสามารถตั้งเวลาได้เราอาจจะต้องตั้งเวลาให้มันเหมาะสมแล้วเจอนักบินกองทัพอยู่บริเวณด้านหน้าแล้วบีน้อยวุกุมาไม่รอจะไล่ตามจี้ตุกันมา <c oughs> โคดิเนเตอร์ทำการผับไปแล้วทำลายแผ่นไม้กันไปก่อนสำหรับบีน้อยไล่ตามกันต่อตรงนี้โดนระเบิดไปแล้วด้วยหนึ่งทีวางระเบิดไล่จับจี้ตุกันมาแบบรวๆอย่างนี้เราตีเข้าไปเรียบร้อยแล้วฮะ,ะ <c oughs> แล้วบอกเลยว่าทางหน้านของกลุ่มหรือว่าท่อรับเนี่ยอยู่บริเวณกลางแบบฮะ ต้องไปดูนิดนึงว่าเพร์ฟูเมอร์จะคานมาหรือเปล่าฮะคานมาอยู่ใกล้ๆอยู่เหมือนกันนะฮะแต่ว่าผมคิดว่าน่าจะจับวางได้อยู่นะเดี๋ยวเราไปจับควอดิเนเตอร์หรือนักวิกองทัพกันก่อนฮะนี่คือสกินระดับสีทองฮะของยาใหม่เลขที่26นะครับผมแล้วก็เครื่องประดับระดับซูเปอร์เอสของเขากันด้วยฮะบอกเลยค่อนข้างจะมีความสวยงามทั้งสกินรวมถึงเครื่องประดับด้วยนั่นเองฮะ ตรงนี้ม <ic Nor diction aries> ีเ <ION> ก <purse umes> <S vin mud ans> <s> ้าอี้อยู่ใกล้ๆฮะจับตั้งมดที่เก้าอี้ตรงนี้กันก่อนเขาจะเป็นเฟสที่2นะครับผมแล้วเซลิเวอร์ทำการยอมแพ้ไปที่เรียบร้อยเก็บ4อย่างสวยงามนะฮะนี่คือสกิลลสีทองและเครื่องระดับระดับซปเปอร์เอสนั้นเองฮะเพื่อเพื่อความคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์ได้เต็มที่เลยนะครับผมวันนี้เนื่องจากลาทุกคนไปก่อนก่อนจากลากันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามโมวีดีชแต้าไว้ด้วยวันนี้ลาทุกคนไปแล้วจริงๆ